สวัสดีครับ เอฟ ซี พี พี สองนะครับ ก็อยู่ระหว่างเข้าคิวนะครับ เอารถไปล้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง คิวคิวเหลือคิวที่สองนะครับ เนี่ยรถก็กำลังเคลื่อนตัวไปนะครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับเลยแล้วก็เคลื่อนตามแทนที่อีกคันนี้นะครับ คันหน้าเสร็จก็จะเป็นของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับ auto auto wash เขาเรียก โอ้โห เรียกว่า dry dry drive thru นะครับ ทางเข้า ก็เป็นการล้างรถแบบอัตโนมัตินะครับ มีเครื่องตรงนี้เห็นไหมครับ มีเครื่อง โปรโมชั่นด้วยนะ เติม ห้าร้อย รับ หนึ่งร้อย คันโปรด เอ ไอ มีเครดิต debit card ด้วยนะครับ มั่นใจปลอดภัยไม่ต้องพกเงินสด นี่เห็นไหมครับ เอฟ ซี ก็มีพนักงานเขา ใช้เครื่องนะครับ เครื่องล้างแล้วก็เขาเช็ดล้อ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดการเช็ดแห้งมีฝั่งนี้นะ นี่คือศูนย์ล้างรถนะครับที่ อยู่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง หรือปั๊ม เชลนะครับ พนักงานกำลังเช็ดทำความสะอาดรถ ก็โอ้โหเห็นไหมครับ มีน้ำไหลพุ่งออกมา น้ำเหมือนฟองสบู่ฟองน้ำยานะครับ เห็นไหมครับ มัน เหมือน ไหลออกมาอัตโนมัติแล้วก็ ใช้น้ำฉีดล้างแล้วก็เช็ดนะครับ จากนั้นก็จะมีเจ้าที่ เนี่ยฝั่งนู้นดูดฝุ่นเห็นไหมครับ ดูดฝุ่นแล้วก็เช็ด ล้อทำความสะอาด ก็จะใช้เวลาไม่นานนะ ถ้า เรียกว่าถ้า ถ้าเรามาครั้งแรก จับเวลาแล้วประมาณไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จนะครับ ประมาณคันละสิบนาทีสิบนาทีนะครับ ไวมากนะครับ พนักงานเขาเช็ดเห็นไหมครับ เช็ดออก ข้างหลังก็จะมีคันหนึ่งสีดำนะเป็น Honda ต่อจาก ของแอดนะครับ ข้างหน้าเป็นมิตซู ด้านในก็จะมีเบนซ์คันหนึ่งแล้วมีโตโยต้าคันหนึ่งสีขาว ดูเอี่ยมเลยครับโห เป็น เรียกว่ารถคันโปรด นะครับ ใครที่รักรถนะครับ ก็อาจจะ นำมาล้างนะครับ ซึ่งดูฝนฟ้าอากาศไม่น่าตกนะครับ เหมาะแก่การที่จะเอารถมาล้างให้สะอาดนะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีฝน ถ้าล้างแล้วไปกลับไปฝนตกมันก็มีประโยชน์นะครับอาจจะเลอะเทอะอีก ก็เลยจะมีคนมาล้างเยอะนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดด้วย แอดก็อีกเป็นคนหนึ่งนี่คือชาว ไม่แพงนะครับ เอฟ ซี ประมาณร้อยกว่าบาทเองนะครับ ต่อคันนะครับ เราไม่ได้ใช้โปรโมชั่นอะไร ร้อยกว่าบาทเองนะครับ ล้างที่อื่นก็ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วรถเบนซ์ฝั่งนู้น อืม ฝั่งนู้นรถเบนซ์เสร็จแล้ว เอฟ ซี นู่น ก็เป็นคลิปสั้นๆก่อนที่จะเข้าไป เอ่อ ล้างรถนะครับ รอคันหน้านะ คันหน้าใกล้เสร็จแล้ว จับเวลาดูว่าประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จ ตรงนี้ประมาณ เจ็ดแปด นาที ไปฝั่งนู้นอีกประมาณสัก เอาตีไว้สักสิบห้านาทีแล้วกันนะครับ ไม่เกินสิบห้านาทีเสร็จนะครับ ก็พนักงาน ถามว่ารายได้ดีไหม ก็ลำบากนะครับ สี่ เสี่ยงที่จะเท้าเปื่อยมือเปื่อยนะ เพราะสัมผัสน้ำทั้งวันนะ ก็ส่วนใหญ่เป็นชาวพม่านะ มา มาทำงานที่ประเทศไทยก็มีที่พักให้เห็นไหม ข้างๆจะมีที่พัก มีบ้านพักให้ ที่พักพนักงาน เนี่ย ปล่อยน้ำดีออกมาแล้วนะครับ น้ำเหมือนมาล้างนะครับ ฝุ่น น้ำมาถึงนี่เลย อ่า ปล่อยชำระล้างนะครับ ล้างจากที่ล้างน้ำยาออกเมื่อสักครู่ พอล้างเสร็จปุ๊บก็จะไปเช็ดต่อ นี่คือกระบวนการนะครับ โอเคนะครับ สี่ คลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ไว้เจอคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ เนี่ยเดี๋ยวรถก็มาออกไปแล้วนะครับ ก็ฉีดล้อก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ